คุณเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเผชิญหน้ากับคำพูดเสียดสี คำถามกดดัน หรือการเจรจาต่อรองที่ท้าทายบ้างไหมคะ หรือคุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางคนถึงสามารถควบคุมบทสนทนาได้อย่างแยบยล ทั้งที่จริงๆแล้ว เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะมากมายเลย นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าศาสตร์ของจิตวิทยาการโต้ตอบคนแบบชาญฉลาด พวกเขาไม่ต้องพูดมาก แต่ทุกคำพูดที่พูดออกจากปากจะต้องมีพลัง พวกเขาไม่ใช้อารมณ์นำหน้า แต่กลับควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเหนือชั้น วันนี้ครูเก๋จะพาทุกคนมารู้จักกับเทคนิค และก็แนวคิดที่จะทำให้คุณโต้ตอบได้อย่างชาญฉลาดมากกว่าคนทั่วไปค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อแรกเลย คุณจะต้องรู้ความลับเรื่องนี้ค่ะ คนฉลาดเขาฟังมากกว่าพูด เพราะอะไรน่ะเหรอคะ ก็เพราะว่าถ้าคุณพูด คุณแค่จะรู้และก็พูดในสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วออกไป แต่ถ้าคุณฟัง คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆรับเข้ามา เห็นหรือยังล่ะคะ ว่ามันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนที่ฉลาดเขารู้ว่า ความเงียบเป็นอาวุธอย่างหนึ่ง พวกเขาไม่รีบพูด พวกเขาไม่รีบโต้ตอบ แต่พวกเขารอฟังข้อมูลก่อน ยิ่งคุณฟังมากขึ้น คุณจะยิ่งเข้าใจความคิดของอีกฝ่ายได้มากขึ้นค่ะ ครูเก๋เคยอ่านเรื่องสามก๊ก มีอยู่ตอนหนึ่ง จูกัดเหลียง หรือว่าขงเบ้ง เคยเผชิญหน้ากับสุมาอี้ แม่ทัพผู้ชาญฉลาด สุมาอี้เป็นคนที่พูดน้อย แต่ฟังมาก จนทำให้เขาอ่านความคิดของฝ่ายตรงข้ามได้เสมอ และนี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาสามารถเอาตัวรอดจากกับดักของขงเบ้งได้ตั้งหลายครั้ง คุณเองก็สามารถนำวิธีการนี้ไปใช้ได้เช่นกันค่ะ ฝึกเงียบก่อนที่จะโต้ตอบ เว้นช่วงจังหวะ สามถึงห้า วินาทีก่อนที่จะพูด สังเกตท่าทางและก็น้ำเสียงของอีกฝ่าย ยิ่งคุณฟังมาก คุณได้ข้อมูลมาก คุณจะโต้โต้ตอบกลับได้อย่างทรงพลังค่ะ